น้องแมวเก็บมาเลี้ยงนะครับเป็นแมวจร สองตัว สีขาว สีดำ นี่สีดำครับ ตัวลายๆ วันบึ๊บ แล้วก็นอนสบายนะครับ นอนชิวๆเลย น้องเป็นแมวจรครับ ก็เลยเก็บมาเลี้ยงน่าสงสาร แมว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  แมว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  แมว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  โซดา โซดา แมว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  กินอิ่มหลับปุ๋ยเลย นี่อยู่กับลูกครับลูกอยู่บนบ้าน สนมากลูก เสียงดัง แมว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  แมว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  ไปเจียวไป ทั้งแมวทั้งหมาครับ หมาก็มีครับหมาก็เก็บมาเลี้ยง นี่อ้วนโบ๊ะเลยครับ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ